สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูทรายจะพาเด็กๆ มาทำแบบประเมินความพร้อม ในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานตามศาสตร์ต่างๆ ในวันนี้เด็กๆ จะสอบด้วยกันสองวิชาคือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ที่เด็กๆ จะทำแบบประเมิน คุณครูทรายจะพาเด็กๆ มาทำสมาธิ เราไปทำสมาธิกันก่อนเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
หลังจากที่เด็กๆได้ทำสมาธิ สมองปลอดโปร่ง มีสมาธิมากขึ้น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำข้อสอบกันได้เลยค่ะ
แบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานตามศาสตร์ต่างๆ ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์ ชั้นอนุบาลสองทับสอง ข้อที่หนึ่ง ขีดกากบาททับตัวเลขที่เป็นคำตอบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เลขไหนที่หายไปคะ แล้วก็ สามสิบสี่ ให้เด็กๆดูคำตอบที่อยู่ด้านข้าง แล้วให้เด็กๆกากบาทตัวเลขนั้นลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สอง หาผลบวก แล้วเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้เด็กๆนับจำนวนหมอน ช่องที่หนึ่ง และช่องที่สองนะคะ บวกกันได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วให้เด็กๆนำคำตอบ มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สาม ขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมของป้ายราคาที่มากกว่า ราคาขนมชั้น สี่สิบหก บาท ราคาขนมเค้ก ราคา สี่สิบสี่ บาท ราคาขนมชนิดใดมีจำนวนมากกว่า ให้เด็กๆกากบาทลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ สี่ เขียนตัวเลข นับเพิ่มครั้งละห้า สามสิบ นับเพิ่มอีกห้า เด็กๆได้คำตอบเท่าไหร่ ให้เด็กๆใส่ตัวเลขลงไปนะคะ ต่อไป สี่สิบ แล้วนับเพิ่มอีกห้า ได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ ห้าสิบ เด็กๆเขียนคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ ที่ห้า เขียนตัวเลขนับเพิ่มครั้งละสิบ สิบ นับเพิ่มไปอีกสิบ ได้จำนวนเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง แล้วก็ สามสิบ นับเพิ่มไปอีกสิบ จำนวนเท่าไหร่ ให้เขียนคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง และ ห้าสิบ เด็กๆสังเกตดูนะคะ สองช่องที่หายไป เป็นจำนวนเท่าไหร่ ให้เด็กๆเขียนจำนวนลงไปให้ถูกต้องด้วยนะคะ ข้อ หก ขีดกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบของช่องที่หายไป สมุด ดินสอ กระเป๋า สมุด ดินสอ กระเป๋า สมุด ดินสอ กระเป๋า ช่องสี่เหลี่ยมที่หายไป ดินสอ กระเป๋า ให้เด็กๆดูที่กอไก่ ขอไข่ คอควาย ดูว่าภาพไหนที่หายไปในช่องสี่เหลี่ยม ให้กาคำตอบลงไปให้ถูกต้องด้วยนะคะ ข้อ เจ็ด ขีดกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบของช่องที่หายไป ถังน้ำ แปรง ผ้าเช็ดตัว ถังน้ำ แปรง ผ้าเช็ดตัว ถังน้ำ แปรง ช่องสี่เหลี่ยมที่หายไป ถังน้ำ แปรง ผ้าเช็ดตัว ในช่องที่หายไปเป็นภาพอะไรคะ ให้เด็กๆสังเกตที่กอไก่ ขอไข่ คอควาย ในช่องสี่เหลี่ยมที่หายไปเป็นคำตอบอะไร ให้เด็กๆกากบาทลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ สิบ เขียนสัญลักษณ์ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเป็นผ้าไทยกับกระเป๋า สัญลักษณ์วงกลม ตะกร้า กะกระบุง สัญลักษณ์สี่เหลี่ยม ทุเรียน และมังคุด ข้อที่ แปด มีกระเป๋า ตะกร้า มังคุด สัญลักษณ์ของตะกร้าคืออะไรคะ ให้เด็กๆเขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ เก้า มีผ้าไทยสีเขียว ตะกร้า ทุเรียน สัญลักษณ์ของผ้าไทยคืออะไรคะ ให้เด็กๆเขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ สิบ มังคุด ตะกร้า กระเป๋า สัญลักษณ์ของกระเป๋าคืออะไรคะ ให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปให้ถูกต้องด้วยนะคะ เราไปสอบวิชาที่สองกันได้เลยค่ะ แบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐาน วิทยาศาสตร์ ชั้นอนุบาลสองทับสอง คำสั่ง ขีดกากบาททับภาพตามที่ครูอ่าน หนึ่ง ภาพสิ่งที่อยู่ในห้องนอน มีนาฬิกา กระทะ ชักโครก ภาพไหนเป็นภาพที่อยู่ในห้องนอน ให้ขีดกากบาททับภาพให้ถูกต้องด้วยค่ะ ข้อที่สอง ภาพเครื่องมือของชาวนา รูปกุญแจ เคียวเกี่ยวข้าว ค้อน ภาพไหนเป็นภาพเครื่องมือของชาวนา ให้กากบาททับภาพให้ถูกต้องด้วยค่ะ ข้อที่สาม ภาพธงชาติไทย สามภาพนี้ภาพไหนเป็นภาพธงชาติไทย ให้กากบาททับภาพลงไปด้วยค่ะ ขีดกากบาททับภาพที่สัมพันธ์กับภาพในช่องแรก ข้อที่สี่ ภาพค้อน ภาพที่สามภาพที่อยู่ด้านหลัง ภาพค้อนภาพไหนสัมพันธ์กับภาพค้อนภาพแรก ให้นักเรียนกากบาทลงไปนะคะ ข้อที่ห้า ขีดกากบาททับภาพที่สัมพันธ์กับภาพในช่องแรก ภาพบ้านนะคะ สามภาพที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านหลัง บ้านหลังไหนที่สัมพันธ์กับภาพที่อยู่ด้านหน้านะคะ ให้กากบาทลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อหก ขีดกากบาททับภาพที่นำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ให้เด็กๆสังเกตภาพที่หายไปนะคะ แล้วให้กากบาทให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูภาพอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน แล้วเลือกอักษร A ถึง F มาเขียนลงในผังแบบฟอร์มให้ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆดูภาพด้านล่างนะคะ อุปกรณ์ใดที่ใช้ในการทำความสะอาดนะคะ ให้เด็กๆนำอักษรมาใส่ลงในผังให้ถูกต้องนะคะ
หลังจากที่เด็กๆทำข้อสอบเสร็จแล้ว เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ ตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อให้คุณครูได้ตรวจสอบและให้คะแนนเด็ก และเด็กๆเตรียมตัวให้พร้อมในการสอบในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ